วันนี้เรามาในเก้าอี้เตี้ยเก้าอี้เตี้ย
ถ้าพี่เล็กมาเห็นรูปตรงนี้คือพี่เล็กตกใจแน่ เพราะมันเป็นรูปแบบอากับพี่ไอ
ทำไม ฮะไหน มีเหรอ
นี่
จริงเหรอ
ไหนวะ
วันนั้นก็งงเลยป๊าป๊าก็วิ่งเลยก็หายตัวไปในกำแพง
โอ้โหปาเจ็บมาก
วันนี้ยังเจ็บอยู่ไหม
ไม่เจ็บแล้ว
ดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วติ
ป๊าป๊าวันต่อมายังเจ็บอยู่ไหม
ไม่เจ็บแล้ว
ไม่ต้องก้มขนาดนั้นดิ อืม
เอาทั้ง ติ๊งติ๊งติ๊ง
ชอบมีเสียงนกร้องเลยครับผม เฮ้ยโอ้โหคนดูไม่ตกเลยเว้ย คนดูไม่ตกเลยเว้ยขนาดเมื่อกี้ไม่อยู่นะ หรือตกไปแล้ว เฮียเชียร์บอลทีมอะไรแมนซิตี้ครับ แมนซิตี้ แมนซิตี้นิวคาสเซิล ตอนนี้กินกาแฟครับ ชวนลูกออกมานั่งกินข้าวหน้าบ้าน ถ้าเฮียไว้หนวดเท่เลย หนวดงอกอะเด้ หนวดงอกก็เลยไม่ไว้ ตอนนี้รำคาญผมมากเลยอะถ้าเกิดว่าแบบ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้เซ็ตอะ ถ้าไม่ได้เซ็ตนี่คือแบบโอ้โห ทรมาน ทรมานสุดๆ พยายามหาของเล่นมาช่วย มาเสริม มารัด มันยาวแบบ ทั้ง เข้าหูเข้าอะไรเต็มไปหมด เจอพี่ภูมิบ้างไหมไม่เจอเลย ใช้ครีมตาหมีครับผม แต่ว่าบ้านเฮียมันเป็นสายพันธุ์ไร้สิวอยู่แล้วอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ มาเหรอไอ้หนู
ก็มาแว่น
เอาไว้กันลมเหรอ
ใช่ มันจะเป็นแว่น ต้องใส่แล้วทำไม
ใส่ก็ดีไม่เจ็บตา
ไม่ของพี่เลก็ต้องเปลี่ยนแว่น
เปลี่ยนไม่ได้
อ้าวมีหมาออกมาด้วย โอ้โหมาพร้อมกันหมดโจมาหน่อยสิโชว์ตัวหน่อย โจ
ทำเรื่องไป
มา แน่จริงขึ้นมาเลยมาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาลูกมา โจมา สลับกล้องอะไรเนี่ย โจมา ขึ้นมาลูกมา มาดิ โจมา นี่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  ทางนี้ โอ้ ทางนี้ใจถึงเลยมา มาเร็ว ขึ้นมาดิมา ขึ้นมา
ไม่เปลี่ยนแล้วเหรอ
ไม่ได้เปลี่ยน
ไม่บอกจะเปลี่ยนเลย
ถ้าเปลี่ยนแว่นกันแดดแล้ว
ไอ้บอก
มองไม่ชัดอันนี้แว่นใส่
เป็นไร เป็นไร ไอ้โจเป็นไรไม่รู้
หนูอยากจะเล่น ที่สำเร็จใจออกมา
กัน
เพราะอะไร
อะไร
เย้
โชว์ความหล่อหน่อยโชว์ความหล่อหน่อย เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ ไปวิ่งเล่นไหมอ่ะ ปล่อยให้เธอเป็นอิสระอ่ะ ไปไหนไปไหน ไปไหน นั่งนี่ดีกว่าโจมา นั่งกับป้านี่ ไปฮะอันนี้อันนี้ อันนี้อ่ะขึ้นนั่งนี่อ่ะ ได้ป่ะ ได้ป่ะวะเล็กไปป่ะ ไหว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  โอ้โอ้โอ้ อ่ะอยู่นี่อยู่นี่อ่ะ อย่าโดนกาแฟฉันนะ เอานี้เอานี้ อย่านี่กาแฟป้า โอเค
ฉันจะทำให้ดวงตาของเด็กพวกนี้หม่นหมองไม่ได้เด็ดขาดเลย โอเคงั้นพวกเราไปเล่นกันเถอะเนาะ
อะไรนะ
นี่จะเล่นอะไรกันอย่างนั้นเหรอ
มีใครอยากจะเล่นไล่จับกันบ้าง
อ่า
อ๋อ
มีพ่อหน้าเบื่อแบบนี้แล้วต้องแบบ
ยุงดุมากเลยข้างนอกโชคดีแต่กล้าไม่นั่งข้างนอก
ขอโทษทีกันแล้วกันนะอยากเล่นอะไรก็ว่ามาเลยมา
งั้นก็คง
น่ากลัวมาก
ให้พ่อเป็นคนจับนะ
เอา
ให้ได้สิตามมาตามมา
เหยื่อที่หมายตาเอาไว้จะถูกติดตามยังไม่ลดละผู้คนต่างเรียกเขาว่าหมาป่าฮิโรชิคิดว่าหนีได้อย่างนั้นเหรอฮะ ไปอะท้อ จับกินให้หมดเลยทุกคนเลย ไปไหนหนอแน่ เหนื่อยแล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้โหวิ่งเร็วจัง หมด มานี่นะมาป่ากินโอ้ยโอ้ย โอ้โห
รอด้วย
เฮ้ยโอ้ย
เล่นเหมือนเมื่อคืน
ว้า โดนแน่นอนเลยตัวเนี้ย
เล่นตอนกลางคืน10 ทุ่ม
ซัดเต็มที่เลย
มูไฟหมดแล้วเหรอ
ยังที่เทจากบนฝา
เนี่ย
มันน้อยมากเลยนะ
ไล่จับกันเฉยๆนะครับ
แหมขอโทษทีนะก็ลืมตัวไปหน่อยหนึ่งเท่านั้นแหละ
หรือจะล้วงเอา
โอ้ยพ่อเนี่ยไม่ได้มีความเป็นกำนันเลยนะ
ถ้าจะพูดมันต้องไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ต่างหากลูกเอ้ย
ต่อไปเล่นอะไรกันดีล่ะ
เล่นซ่อนแอบดีกว่า
โอ้โหน่าสนุกดีนี่
งั้นให้พ่อเป็นคนหาอีกรอบแล้วกัน
เอาสิทุกคนโดนจับกันหมดแน่นอน
ไปเลยไปเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำอะไรของโลกเนี่ยโอ้สักพักใหม่
ก็อยากรู้ว่าปิดตาจริงๆหรือเปล่านะสิ
โอ้ก็ปิดอยู่นะเด้รีบๆไปแอบเลยไป
ครับ
ขนมเลย
9 กลิ่งเลยชั้น 10
ดูนี่ดูนะ ดูนะ
6
ก็แหละ
โดนเท้าผมเอามาด้วย
7 8
ขนมอยู่ที่เท้าผม
9 10ทำอะไรของโลกเนี่ยโอ้สักพักใหม่
ก็อยากรู้ว่าปิดตาจริงๆหรือเปล่านะสิ
โอ้ก็ปิดอยู่นะเด้รีบๆไปแอบเลยไป
ครับ
9โอ้โหกลิ่งเลยชั้น 10 เอาอย่างฮ
ว่าป่าเราจะตายแล้วนะ
ไม่นั่งอะไรวะ
ะ
เอา
ได้ไหมอ่ะ
เอาแล้วนะ
รู้ได้ไงเธอให้ฉัน
เจอตัวมาสโอะคุงแล้ว
มาเดาอะไรไม่ได้
อ้าวเจอตัวไหนอ่ะ
เจอตัวนี้ได้จังแล้วจ้ะ
โอ๊ยถอย
เจอตัวโบจังแล้ว เจอตัวคาสมะคุงแล้ว ที่เหลือก็มีแค่ชินโนสุเกะสินะ ไม่มีทางจะหนีรอดไปจากฉันคนนี้จะถูกเรียกว่าฮิโรชิตาเดียวได้หรอกนะ ตรงนั้นเหรอฮะ อ้าว ไม่มีอ้าว
ใครจะไปแอบ
เอ๊ะไม่อยู่แฮะ เฮ้ยอยู่ไหนของเขานะเนี่ย แปลกจังเลยไปซ่อนไปไหนนะฮะ เขาไปอยู่ไหนของเขากันนะเนี่ยอยู่ในสวนจริงๆหรือเปล่านะเนี่ยฮะ
ก็อยู่นะสิคะ
เอ๊ะรู้กันแล้วนะว่าอยู่ที่ไหนอ่ะ โอ้ยอมแพ้แล้วแหละเอาช่วยบอกทีเถอะ
ก็อยู่ข้างหลังคุณลุงไง
ฮะคือฮะ ไหนอ่ะ
ไม่รู้สึกเลย
โอ้โห นี่อยู่ตรงนี้มาตลอดเลยเหรอ
ตั้งแต่พ่อปิดตานับใหม่แล้วล่ะ
นี่ไม่จริงใช่ไหมเนี่ยฮะ อ้าวต่อไปเล่นอะไรกันต่อดี
เล่นอะไรดีล่ะ
นั่นสินะ มาเล่นพ่อแม่ลูกกันเถอะ
แต่ละคนเล่นเป็นอะไรกันบ้างอะเนี่ย มาม่าต้องเป็นเนเน่จังใช่ไหมล่ะฮะ
ใช่ ฉันคือมาม่าที่บาร์แห่งนี้ไงล่ะ
บาร์เหรอ
ที่นี่ก็คือร้านของฉันที่อยู่ห่างออกมาจากตัวเมือง วันนี้ก็ยังคงเป็นร้านที่เหล่าชายหนุ่มผู้เหนื่อยล้าจากการงานและครอบครัวจะมารับการเยียวยาเช่นเคย
แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
คาสมาวันนี้เขาฉลองกัน
ป้าเคยเห็นบาร์เทนเดอร์ตัวจริงไหม
ไม่เคย
คือว่านั่นสินะในที่สุดก็สามารถทำสัญญากับบริษัทยักษ์ใหญ่จากอเมริกาได้สักที
อเมริกาแล้วโอ้โหยอดไปเลยนะ
ไม่แล้วว่าไม่ถึงขนาดนั้น
อันหนึ่งเขาใหญ่
คุณฮีคะดื่มสักแก้วสิคะ
อัน
นี่ลูกเล่นเป็นตัวอะไรเนี่ยครับ
ตายจริงฉันก็เป็นรองมาม่าของร้านนี้ชินโกะยังไงล่ะเชิญจ้า
แย่
ขอบคุณมากนะถ้าอย่างนั้นก็โบจังก็เป็นบาร์เทนเดอร์สินะโอ้ แล้วมาโซโอคุงอ่ะเป็นลูกค้าที่เมาหลับไปอย่างนั้นเหรอเนี่ย
เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม
เด็กคนนี้เป็นแมวที่เป็น
มันมีคนคนหนึ่งเข้ามาชื่ออะไรอินิกมาแล้วมันมีไฟขึ้นมาด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะ
อย่างนี้นี่เองเหรอเนาะ
แต่จะว่าไปนะคุณคาสมาเดือนหน้าก็จะแต่งงานกับคุณหนูลูกสาวของประธานบริษัทแล้วสิ
แต่งงานกับลูกสาวของประธานเลย
เขาขึ้นมาแล้วก็มีรูป
ไม่แล้ว
แล้วก็ชื่อเขาเป็นไฟขึ้นมา
คุณฮิเนี่ยไม่มีดวงเอาซะเลยนะคะไม่ว่าจะหน้าที่การงาน หรือการแต่งงานก็ไม่มีเหมือนเขา
หนวกหูนะฉันเองก็ลำบากเหมือนกันนะ ทุกๆวันฉันจะต้องออกไปทำงานและแต่งานที่แสนเข้มงวดคำสั่งที่มาจากเบื้องบน
คืออะไรวะ
ข้างล่างก็จ้องจะทำร้ายจนสุดท้าย
คืออะไรอ่ะ
ก็ทำได้แค่นอนเกลือกกลิ้งไปวันๆ
สำหรับคนอย่างคุณแล้ว
เอ๋
แก้วนี้จะช่วยเยียวยาให้เองครับ
เวลเยอะ
ไม่สิบาร์เทนเดอร์
ก็ไม่นะเคยเห็นเวล50
คือเราเบื้องหลังของคนพวกเทพอย่างนั้นเนี่ยมันมีคน
มันก็ไม่มีไฟอะไรพุ่งขนาดนั้นนะ
กันล่ะฮะ มันจะต้องถูกเรียกว่าฟันเฟืองของสังคมบุญเชิดหรือหาใครแทนก็ได้เพื่อความฝันของตัวเองแล้วที่จะให้ครอบครัวหรือว่าคนมีความสุขทุกคนที่ได้กัดฟันพยายามจะเป็นแทบตายอยู่ทุกวันนี้ยังไงเล่าเพื่อปกป้องสิ่งสำคัญสิ่งนั้นยังไงกันเล่าเข้าใจหรือเปล่า อาคสมาคม
ครับ
อร่อยไหม
ไม่ขาดนะว่าคนที่ขับเคลื่อนโลกที่แท้จริงแล้วก็คือคนพวกนั้นน่ะเข้าใจใช่ไหมเหรอ
เข้าใจ ครับเข้าใจแล้วครับ
มื้อที่นั้นเสร็จใช่ไหมมันเหลือแต่เนี้ย
กว่าพ่อแม่ลูกจริง
เหลือแต่หมูฝอยเหรอได้โอ้โหเอามาแบ่งพี่เนฟเลยพี่เนฟก็ชอบมากเอาไหมอ่ะ
เอาขอกิน
อันนี้อ่ะ
สุดท้ายแล้ว
ไอ้ก้าหมูฝอยที่กินไม่หมดแบ่งให้พี่เนฟได้
นี่พ่อ
ฮะ
วันนี้สนุกมากเลยเนาะ
ฮะ เออก็นั่นน่ะสินะช่างมันเถอะเนาะ
ไว้มาเล่นกับทุกคนอีกนะ
ไว้ว่างๆเข้ามาเล่นกันอีกนะ
ขอช่วยหน่อย
อ๋อไม่ไงลืมซื้อของสักนิดเลย
กินข้าว
พ่อ
มันอยู่ไหนอ่ะ กินข้าวอยู่
ซีสเปซ โบอยู่กับลุงโบแต่งหญิง
อ๋อ
อ๋อ กล้าครับมองกล้องหน่อยดิ กล้าครับ
เอาว่าลุงโบ
ไม่มีใครแกล้งเลย
ได้วันที่สอง
これが結構難しい。
ตอนหน้ากากคุณพ่อละ เอาหรือยัง โอ้เอาเลยนะ เล่นสนามคนเดียวเนี่ยหนุกดีเหมือนกันแฮะ นี่
<laughs> มีอะไรลูก
โอ้เนี่ยถอย
อ๋อครับ นี่นะ
อ๋อของที่ระลึกของเม็กซิโกจากคาวากุจินี่ลูกไปเจอมาจากไหนอะลูก
พ่อน่ะ เป็นราชันหน้ากากเหรอ
อะ
อาโช
เฮ้ย
สู้เขานะหน้ากากแอคชั่น
เท่านี้ละแอคชั่น
เดี๋ยวก่อน
แกเป็นใครกันน่ะ
ราชันหน้ากาก ราชันหน้ากากปกติแล้วจะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมทั่วไป ที่หยุดพักเสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์เวลาต่อสู้จะใส่สูทป้องกันแล้วก็สวมหน้ากากเขาก็คือหนุ่มหน้ากากปริศนาที่ลือกัน
ว่ายังไงนะ
ระวังด้วยนะหน้ากากแอคชั่น
หน้ากากแอคชั่น ฉันคนนี้จะทำให้แกเป็นเมลอนเอง
เมลอน
วายร้ายในหน้ากากแอคชั่นเหรอเนี่ย
เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งมาก ตอนหลังคิดว่าพ่อจะเป็นราชันหน้ากากซะอีก
ถ้าจะพูดแล้วก็ตอนแรกต่างหากลูก
ไหนลองใส่ดูหน่อยสิ
มันแน่นแท้ ฉันคือราชันหน้ากากเมลอน
ออกมาแล้วสินะราชันหน้ากากแอคชั่นพัน
ไอ้โดนเขาให้แล้ว
ราชันหน้ากากก็ไม่โดนจัดการง่ายแบบนี้หรอก
งั้นเหรอ คราวนี้มาเล่นหน้ากากแอคชั่นกันนะ บางทีวันอาทิตย์ก็อยากจะให้สาระบ้าง โอ้ยใช้ไม่ได้เลย ถ้าเตะเด็กเล่นนั้นใช้ไม่ได้ผลแล้วนะ
ว่าไงนะ
เฮ้ยจุ๊บ
นี่แน่นี่นี่
มาเลยเบลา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 
แก
เบลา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 
17 นาทีผ่านไป
นี่แน่
พอก่อนลูกเหนื่อยแล้ว
เย้ เล่นต่อนะ
เอาไว้คราวหน้านะลูก เอาเฮ้ย ถอดไม่ออก ถอดไม่ได้เลยทำไมกันเนี่ย อะไรกันนี่มันปมเชือกนี่
ก็ผมมัดเงื่อนหลวมๆไม่เป็น
แล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้มิสเอไปไหนอ่ะ
งานเซลล์
คงไม่กลับมา
เดี๋ยวมา